สวง เครื่องบวงสรวงนั้นมี3ลักษณะ เครื่องบูชา บายสีครับปักที่บายสีก่อนครับท่านนายอำเภอครับปักที่บายสีก่อนปักที่ยอดบายสีก่อนนะครับ เสร็จแล้วเวียนเป็นประทักษิณครับ แล้วก็ปักที่เครื่องบวงสรวงแต่ละชนิดตามไป หลังจากนั้นเรียนเชิญท่านประธานสภาวัฒนธรรมครับ ท่านสจ.รักชาติกิริวัฒน์ธูปหางเช่นเดียวกัน รับธูปหางที่เจ้าที่นะครับ ท่านละ9ดอกนะครับ ท่านนายอำเภอปักไปทุกดอกนะครับ เชิญท่านสจ.ครับ เชิญนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโคราชอำเภอสูงเนินนายกสุชาติยาวิสิทธิ์ครับ เราปักก็ปักด้านในออกมาเพื่อที่จะไม่ถูกเสื้อนะครับ เรียนเชิญอาจารย์นิมิตพิพิธกุลนะครับศิลปินศิลปาธรกระทรวงวัฒนธรรม ปักธูปหางที่เครื่องบวงสรวงเช่นเดียวกัน การปักธูปหรือเครื่องบวงสรวงถ้าคติประเพณีบรรพวิสัยจารีตโบราณก็จะ เวียนเป็นประทักษิณ คือการแสดงความเคารพในสิ่งที่เรา อยู่ในพิธีการนั้นๆ ต่อไปครับขอเรียนเชิญนางสาวเจติยาภวคุณปรีดา กรรมการผู้จัดการบริษัทสวัสดีมีเดียจำกัด นะครับในนามผู้แทนที่ ดูแลเรื่องพิธี แล้วก็เชิญผู้แทนนางรำนะครับผู้แทนนางรำหนึ่งท่านครับ ผู้แทนนางรำหนึ่งท่านนะครับ บัดนี้ ได้เวลาอุดม มงคลยิ่ง นิมิตมิ่งเลิกงามตามดิถี ขอนำท่านทั้งหลายเข้าพิธี ตามยาคะ โย สัมมาสัมพุทโธ อิเมหิสักการเรหิตัง โรย3 ครั้ง เชิญท่านสจครับ เดี๋ยวที่10เป็นอาจารย์นิมิตครับ เชิญ นางสาวเจติยานะครับ มีผู้แทนชุมชนที่เป็นผู้นำทั้งสองสามท่านนี้นะครับเชิญครับ เชิญครับ ท่านสจเชิญใครบ้างครับที่จะมาโปรยนะเชิญได้ครับ3-4 ท่านครับเชิญครับ วรังเอเตนะสัจวัจเจนะโหตุเตชยมังคลัง นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัจเจนะโหตุเตชยมังคลังนัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัจเจนะโหตุเตชยมังคลัง ข้าแต่องค์เทวันทุกชั้นฟ้า อีกทั้งเทพเทวาทุกสถาน พระฤาษีอินทร์พรหมยมบาล ทิพวิญญาณบรรพบุรุษบรรพสตรี บัดนี้ถึงอวสานการบรรจบ ขอน้อมนบบาทองค์พระสงฆ์ศรี ถึงคราวฤกษ์สำเร็จเสร็จพิธี ตามยาคะประเพณีแต่โบราณ ขออัญเชิญได้โปรดเสด็จกลับ ยังสถานที่ประทับอย่างอาถรรพ์ ขออัญเชิญเทพไทยทุกพิมาน อภิบาลประทานพรก่อนจากลา โปรดปกป้องของภัยให้หายโรค ประสิทธิชัยโชคแก่มวลข้า ประสาทยศ ประทานลาภพร้อมเงินตรา เป็นเศรษฐีสมความมุ่งมั่นปรารถนาสาธุทุกท่านเถิด
ปราสาทหิน เมืองแค่ ปราสาทเมืองแขกน่าแปลกและอัศจรรย์พระเจ้าวรมันมหาราชาสร้างไว้ ปราสาทสามหลังสร้างด้วยอิฐและหินทราย ตั้งอยู่ในเขตอำเภอสูงเนินคนโบราณเขาทำงานหนักแสนหนัก ถึงหินหนักเขายังผลักมายกเทินเป็นช่อชั้นสูงตระหง่านงามเหลือเกินน่าสรรเสริญเสียจริงยิ่งกระไร หินทรายแดงก่อกำแพงสามชั้นประตูทวารทั้งชั้นนอกและชั้นใน มีทับหลังแก่จำหลักลวดลายเป็นรูปพระนารายณ์นารายณ์สี่กรแกะรูปพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณ พบหลักฐานที่สำคัญอย่างแน่นอนสร้างเมื่อศตวรรษที่15คราครั้งก่อนถ้าจะนับย้อน 1,500 กว่าปี เราชาวสูงเนินขอชวนเชิญทุกท่านเที่ยวชมเมืองโบราณของเก่าๆที่เรามี ช่วยกันรักษาแผ่นศิลาเอาไว้ให้ดี ทุกชิ้นนี้มีค่ากว่าสิ่งใด หินทรายแดงก่อกำแพงสามชั้นประตูทวารทั้งชั้นนอกและชั้นใน มีทับหลังแก่จำหลักลวดลายเป็นรูปพระนารายณ์นารายณ์สี่กร แกะรูปพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณ พบหลักฐานที่สำคัญอย่างแน่นอนสร้างเมื่อศตวรรษที่15คราครั้งก่อนถ้าจะนับย้อน 1,500 กว่าปี เราชาวสูงเนินขอชวนเชิญทุกท่านเที่ยวชมเมืองโบราณของเก่าๆที่เรามี ช่วยกันรักษาแผ่นศิลาเอาไว้ให้ดี ทุกชิ้นนี้มีค่ากว่าสิ่งใด
และประชาชนนะครับ จากนี้ไปแล้วก็ในอนาคตต่อไป นะครับ สำหรับวัตถุประสงค์นะครับ วัตถุประสงของการจัดงานในครั้งนี้นะครับ ประการแรกเลยนะครับ เพื่อที่จะ ส่งเสริมอนุรักษ์นะครับพื้นที่แล้วก็ให้ ทุกคนได้รู้จัก กับ ของดีของอำเภอสูงเนินเรานะครับ แล้วก็ช่วยกันปกปักรักษาโบราณสถานโบราณวัตถุให้คงอยู่ไว้นะครับ ประการที่สองนะครับ เพื่อให้เกิดความรักความสามัคคี ในอำ